อ้าวมาพบกันอีกทีครับ วันนี้หลายรอบหน่อยนะครับ มาอีกแล้วครับ All New สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาชมล้อแม็ก เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ วันนี้มาใส่จัดล้อแม็ก เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ เสียบอยยังอยู่เหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่เป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปเลยเสียบอยเข้าไปเข้าไปข้างในเลย ยังไม่ได้ไปไหน นี่ครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ออกอีกแล้วนะครับ นี่ครับรอๆกันเลย ลูกค้าบอกอยากได้ไม่ล้นมากนะครับ ตำรวจแรงครับ กระแสกลัวโดนจับนะครับ ไม่เป็นไร เรามีจัดให้ทุกเซตนะครับ แบบไม่ล้นก็มีนะ อ่ะเดี๋ยวเสียบอย มาพี่ นี่ครับเสียบอยขยับเข้าข้างในให้ครับ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ เสียบอย ถอดเลยถอดเลย นี่ครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ จัดอีกแล้วครับ ขอบ สิบห้า รัดด้วยยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ หล่อๆเลยนะครับ หล่อๆเลย ดูช่างโก้รักษาสุขภาพนะครับ ป้องกันทิ้งระยะห่างนะครับ ดูปิดจมูกเรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่า สวัสดีครับ นี่ครับ ลูกค้ามานะครับ สวัสดีครับพี่ นี่
ไอ้หนึ่งสองสองหนึ่งสองล้านอะเติมลมเหรอ
สองคน
ก็ ร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งกำลังสวย
ร้อยหนึ่งกำลังสวยมาตรฐานครับมาตรฐาน
โอเคนะครับ นี่ครับ จัดออกอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างลูกลูกค้าเพิ่งไปจัดเซ็ตช่วงล่างมานะครับ วิ่งตรงจากศูนย์มาเลยนะครับ วิ่งตรงจากศูนย์มาจัดล้อเลยครับ นี่ครับผมแน่ใส่แหนบใส่อะไรเรียบร้อยจัดจัดเสร็จเอาจากวิ่งเอาจากศูนย์มาจัดแหนบจัดอะไรเสร็จแล้วก็วิ่งมาเลยครับ จัดล้อ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ห้า นะครับ นี่ครับหล่อๆเลยครับ สีบอลครับ ลูกค้าไม่อยากได้ล้นนะครับ นี่ครับ ไม่อยากได้ล้นก็จัดให้ได้นะครับ ลูกค้าไม่อยากได้ล้นนะครับ สองพันยี่สิบ มาเลยครับ มาที่นี่จบแน่นอนครับ นี่ครับดูครับหล่อๆครับหล่อจริงครับคันนี้ครับป้ายแดงๆมาเลยนะครับ อ่าอย่าไปนะครับ นี่ครับ ลูกค้ามาจากสระบุรีนะครับ อืม นี่ครับ เฮ้ยสนิทยังเรียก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 มาเลย ล้นไหม ยังยังไม่ได้ยิงน็อต <laughs> ยังไม่ยิงน็อต <laughs> รถอย่างงี้ก็โดนแล้ว ไม่เห็นแก้มนิดนิดไม่เห็น
แต่ถ้าเอาตัวนู้นอะมันจะประมาณนี้ไหม
ฮะ ฮะ
เอาตัวนู้นอะ ไอทีสีบอลอะ
โอ้โหล้นมากกว่านี้ ต่างกันเยอะครับ นี่ขนาดนี้ก็กำลังสวยแล้วเห็นแก้มๆไหม
เนาะ เห็นว่าแก้วมองสวยเนาะ
ครับ
แต่ราคาเดิมนะ
ครับ เนี่ยเท่ากับกระทะบรรทุกเดิมมาแหละ มันจะออฟออกมาเท่ากัน
ล่าสุดที่ใส่ตู้ทึบไปก็ตัวนี้ไงพี่
ตู้ทึบที่นวนคร
ครับ
ไม่ใช่ครับ
ตัวตัว
ล้น
ล้นใช่ไหม
ตอนนั้นล้นเห็นหน้ายางนะครับ นี่ออกหน้ายางนี่ครับ ออกหน้ายางเลย นะ แชงโก้เป็นไง แชงโก้ไม่ไหวแล้วนะครับบอกว่าหิวแล้วหิวแล้ว นี่ครับผมรอๆเลยนะครับคันนี้นะครับโก้ขอภาพนิ่งพี่หน่อยดิ จับภาพนิ่งให้พี่หน่อย เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ลูกค้าดูไง ไอ้ถ่ายจากมุมหลังอ่ะ นี่นะครับผมหน้า All New สองพันยี่สิบ หล่อๆเลยนะครับ มาที่นี่ครบจบแน่นอนครับ All New สองพันยี่สิบ ครับไม่ต้องไปซื้อกระทะเหล็กใช้นะครับนี่ครับอยากสวยจัดตัวนี้ได้เลยครับแบกบรรทุกได้จริงนะครับ ดูความล้น เป็นไงก็ ดูระยะการล้นนะครับนี่ล้นกำลังสวยนะครับดูในอยู่ในซุ้มนะครับ เห็นแก้มยางนะครับตัวนี้เห็นแก้มยางนะครับ เห็นแค่แก้มยางจริงๆนะครับ เป๊ะเลยเห็นไหมครับ หล่อจริงๆครับ เกิดขึ้น นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจอดรออีกหนึ่งคันนะครับข้างนอกนะครับเดี๋ยววันนี้รถเข้ามาสามสี่คันเดี๋ยวต้องทำการหาข้าวกินกันก่อนนะครับ นู่นครับจอดอยู่นู่นอีกหนึ่งคันนะครับ รอเปลี่ยนยางนะครับ จบ เอาขึ้นท้ายรถเลยขึ้นท้ายรถเลยเนาะ น่าเก็บวางขึ้นท้ายรถไปเลย นี่ครับเรียบร้อยครับ ช่างฟิล์มจัดให้ครับอันนี้ฟิล์มฟิล์มซิ่งนะครับ เรียบร้อยครับนี่เรียบร้อย <laughs> ส่งมาแล้วครับ ไม่เข้ามาเล่า ไม่เข้ามา อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์ของหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับ สองพันยี่สิบหรือว่าจะเป็นรีโวตัวใหม่คิดถึงเราได้เลยครับ สำหรับทั้งบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยมาหาเราจบแน่นอนครับสวัสดีครับ